อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกม Identity ไฟว์ ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายจูเท้าไฟ สายล่าขาโหด หรือนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ตอนนี้นั้นเรียกได้ว่าแฟนๆเกม iden ของเราเนี่ยคงกระชุ่มกระชวยกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะมีตัวละครใหม่มาอีกตัวแล้ว ซึ่งเป็นฝั่งของ survivor หนุ่มสุดหล่อน่ารัก มีเขี้ยวและดูโดดเด่นมากๆกับ skill ความสามารถของเขาด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะกำลังจับตารอดูความสามารถแบบเต็มๆและรอสัมผัสกันอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย Jubjang ก็ได้มีการเอาคลิป skill ความสามารถของเขามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เคยดูหรือว่าอยากดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของ Jubjang ได้เลยเนาะ ตอนนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าทางทีมงานเขาก็มีการปล่อยภาพ skin ทองของตัวละครตัวนี้ออกมาให้พวกเราได้ดูกันแล้ว พร้อมกับ skin ม่วงของอีกสองตัวละครด้วยกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้นะถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดู skin ทองของเขาเลยดีกว่าค่ะ Let's go สำหรับภาพนี้นะคะ ก็เป็นภาพที่มีการ พี อาร์ ออกมาดูเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะเห็นได้ว่าเป็นเหมือนเกาะเกาะหนึ่งนะคะ ที่ดูแบบมีความเป็นป่าลึกแล้วก็ดูพงไพรมากๆ skin ทองของเราเนี่ยเป็นชุดที่แบบว่าคล้ายๆกับชาวป่านะคะ มีการประดับประดาด้วยสมบัติต่างๆมากมายสีทองธีมเนี่ยก็จะเน้นไปทางเขียวนะคะ ซึ่ง Jubjang ดูแล้วเนี่ยละมุนมากตรงเอวเขามีการเหน็บเหมือนใบไม้หรือขนนกอะไรสักอย่างไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการใส่สร้อยคอด้วยดูวิงวับมากๆเลยทีเดียวส่วนหน้าตาเนี่ยยังคงหล่อเหมือนเดิมนะคะ ผมสีขาวมีเขี้ยว แต่ตารอบนี้เขาเป็นสีเขียวมรกตเลย อันนี้เท่มากๆเลย ส่วน skin ม่วงนะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้อาจจะยังเห็นได้ไม่ชัด เพราะว่านางนั่งหันหลังอยู่นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่ากำลังจะเผชิญหน้ากับตัวอะไรบางอย่าง ตัดภาพมาที่อีกตัวหนึ่ง ไอตัวอะไรบางอย่างที่ว่านี้ก็คือคุณแม่งูของเรานั่นเองมาพร้อมกับลูกสมุนเลยรอบนี้ นางเปลี่ยนลุคแล้วนะคะ เป็นแม่งูผสมนก เพราะว่าตรงแขนนางเนี่ยมีคล้ายๆขนแบบเป็นปีกด้วย ไม่รู้จะงูหรือนกกันแน่นะคะ แต่ก็ยังมีความพลิ้วไหวอยู่แล้วก็เอวบางมากๆเลย ตัวนางเนี่ยก็มีการประดับประดาด้วยสมบัติต่างๆมากมายนะคะ ดูดีทีเดียว ส่วนตัวลูกก็ไม่แพ้กัน ดูน่าเล่นมากๆเลยและนี่นะคะก็คือภาพ skin ทองของเซอร์หนุ่มตัวใหม่หรือว่าคุณนักโทษของเรานั่นเอง ลายคาดตาสีเขียวเนี่ยทำให้เขานั้นดูมีความเป็นโจรมากๆเลยนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน เพราะว่า skin ทองรอบนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าปกติเนี่ยเขาก็จะมี story หรือว่าคลิปของแต่ละ skin มาด้วย ธีมรอบนี้เป็นธีมเกาะนะคะ เขาบอกว่า หลังจากผู้ให้คำปรึกษาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เขาก็ได้รับจดหมายจากอดีตนายจ้าง ซึ่งเขาก็เคยได้ยินเกี่ยวกับการผจญภัยในทะเลทรายที่มีการกล่าวถึงในจดหมาย แม้ว่าเพื่อนของเขาจะต้องเจอความสูญเสียอย่างหนัก แต่มันก็คุ้มค่า เงื่อนงำและความลึกลับของป่านั้นดึงดูดนักล่าขุมทรัพย์ เราต้องเก็บอุปกรณ์แพ็คของและออกเดินทาง บางทีเขาอาจจะกลับมาพร้อมกับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะไม่พบสิ่งใดเลย แต่ที่แย่ยิ่งกว่านั้นก็คือพวกเขาทั้งหมดอาจจะไม่สามารถเดินทางกลับมาได้อีกเลยก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็น story ของ skin นี้นั่นเองนะคะ อย่างที่เราเนี่ยได้ดูกันก็คือเหมือนเขาจะไปหาสมบัติในเกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็เจอกับปีศาจหรือว่าตัวประหลาดอย่างคุณแม่งูเข้านะคะ แล้วก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนมา ซึ่งธีมรอบนี้เนี่ยดูดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจกันตอนนี้ต้องบอกว่าเก็บเงินกันทันนะคะ รีบฟาร์มตังกันให้ดีแล้วพร้อมเปย์เมื่อไหร่ก็โยนเงินใส่ไปเลยเด้อ ครั้งนี้ Jubjang ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีคลิปเต็มให้ดูกันแล้วเดี๋ยวรอมาดูกันอีกทีนึงเนาะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเด้อ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนใครที่รอดูอลินอยู่มาพรุ่งนี้นะคะ แล้วจะรีบมาอัปเดตให้ดูกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย